นี่ก็คือให้เขียนกัประมาณอันนี้จัดจัดให้มันเอขยายข้างให้มันเท่ากันแม้จะได้สวยงามอ่าอ่าโ,โอเคอ่ะจัดทำแล้วก็ลงวันที่ด้วยค่ะลงวันที่ด้วยยีิบสองกันยายนสองห้าหกสี่ โอเคค่ะตอนนักศึกษาได,ได้คํานําได้ภาคผนวกแล้วเนาะตอนนี้ต่อไปเราก็จะทําการแทรกเลขหน้าลงไปนะคะแทรกเลขหน้าตอนนี้นักศึกษาจะต้องแทรกเลขหน้ารูปแบบเลขหน้านักศึกษาก็ไปที่ตัวแทรกเลยนะคะ insert เลยค่ะไปที่ insert เลยนะคะอ่าเราก็จะมี head and footer หรือ page number ก็ได้นะจะเห็นไหมจะมี head footer หรือ page number ตรงนี้นักศึกษาก็สามารถที่จะใส่ตรงนี้หรือว่านักศึกษากจะไปเลือก head and footer ก็ได้นะคะมันสามารถจะเพิ่มได้สองที่เนาะเพราะว่าปกติเลขหน้าของเรานะคะนักศึกษาก็สามารถจะใส่ head and footer เนาะลงไปส่ที่เพจนัมเบอร์นะคะเพจนัมเบอร์แล้วก็เลือกแบบชิดไปทางด้านข้างบนค่ะบนซ้ายไอ้บนขวาค่ะเลือกแบบบนขวาเนาะ นักศึกษาเลือกแบบบนขวาเห็นไหมคะแบบบนขวาอคลิกเลยค่ะเสร็จแล้วตรงนี้ให้นักศึกษาใส่เลขลงไปแไม,ไม,ไม,ไม่ไม่ต้องใส่เดี๋ยว,ยวม,ม,ม,มันขึ้นอัตโนมัติเองนะคะเปลี่ยนฟอนต์ค่ะคลิกตรงนี้ไฮไลท์เปลี่ยนฟอนต์ให้เป็นไทยสารบัญเพราะปกติมันจะเป็นดีฟอลต์ของฟอนต์ของมันเห็นไหมมันจะไม่ตรงกับที่เราต้องการนักศึกษาเปลี่ยนเป็นไทยสารบัญสิบหกค่ะไม่ได้เข้ากับฟอนต์ของเรานะอ่า โอเคแล้วก็คลิกข้างนอกเพื่อที่จะให้มันแอคทีฟนะเสร็จแล้วคลิกข้างนอกเลยค่ะนีะก่ก็เลหน้าขึ้อย่างต่อไปนะคะเราจะมาเพิ่มเลขหน้าเพิ่มขึ้นมายอย่างอ่านี้เราแทรกเลขหน้าแล้วนะคะต่อไปเราจะทําสารบัญคะ่ะคำำํานําแล้วมันก็ต้องต่อด้วยคาว่าสารบัญหลังจากคานำําอ่าก็ใช้เบรกเพจเหมือนเดิมก็ขึ้นหน้าใหม่ค่ะเบรกเพจค่ะ ไปที่ insert เลือก break page นะคะหรือว่า control enter ก็รักษาตรงนี้ร,รักษาพิมพ์ข้สารบันลงไปอะ่ะสารบัญแล้วก็ชิดซ้ายเออชิดขวาพิมพ์คำว่าหน้าลงไปนะชิดขวาพิมพ์คำว่าหน้าฟอสิบ16ลงไปนะคะอ่าพิมพ์คำว่าหน้าลงไปนะคะ ต่อไปนักศึกษาไปชิดซ้ายค่ะเพื่อจะพิมพ์ห,หัวข้อลงไปเนาะ,ะหัวข้อของเรามีอะไรบ้างนะคะที่หนึ่งก็คือสรุปผลการดําเนินการโครงการใช่ไหมคะเขียนลงไปหัวข้อแรกผลสรุปของการดําเนินการโครงการนะคะ <c oughs> เดี๋ยวเราไปไปไป,ไปมาร์าตำแหน่งก่อน,นะค่ะ <c oughs> โอเคดีิตโอเคคะ่ะตอนนี้เราเราจะใช้แต่ละบัตรอัตโนมัตินักษานะพอเราทําได้อย่างนี้ปุ๊บเสร็จแล้วตอนเนี้ย วิธีการทําสารบัญตโนมัตินะคะนักศึกษาต้องไปมาร์กตำแหน่งเนาะที่เราต้องการให้ปรากฏอย่างเช่นสรุปผลการดำเนินโครงการตรงนี้เป็นหัวข้อหลักใช่ไหมคะนักศึกษาไฮไลท์นะคะไฮไลท์ก่อนแล้วนักศึกษาก็ไปเลือกที่ตัวคําว่าวิวให้ให้วิวค่ะเออเอเฟเฟเลนส์ค่ะเอเฟเฟเลนส์ค่ะเมนูเอเฟเฟเลนส์เห็นไหมคะเมนูเอเฟเฟเลนส์ก็คือตรงนี้ว่าไฮไลท์เออไฮไลท์เสร็จไปที่แถบโฟม แล้วมาตรงเออสัญลักษณ์อันนี้ค่ะที่เป็นตัวเออะค่ะสไตล์ตัวเอแล้วก็มีเครื่องหมายคู่กันแล้วก็มากว่าเป็น heading หนึ่ง heading หนึ่งแล้วก็เป็นย่อยค่ะไฮไลท์ครบด้วยมันขอไขอไม่มา ใช่ heading สองก็คือเป็นย่อยอ่ะเป็นหัวข้อย่อยเนาะนี่ภาพควหนวกก็เป็น heading หนึ่งเพราะว่าเป็นหัวข้อหลักนะคะอ่าคำนำด้วยคำนำก็จะเป็น heading หนึ่งคำนำเป็น heading หนึ่งทีนี้เราก็มา มาตรงนี้นะคะตรงสาราบัญแล้วก็ไปที่ reference table of contents เลือก insert ก็จะได้ได้ที่เราไฮไลท์ออกมานะคะแต่พอดีว่าทำไมมันติดข้างบนมาด้วยไม่ไม่ <days. S 2> ำคำนำถูกแล้วสารคำนำสารบัญถูกแล้วเอเออเอาออกก็ได้เลขหน้าเอาวออกให้ล้ค่ะ นอกจากเราไปกำหนดสารวันเป็นแบบธรรมดา normal normal ค่ะ normal นาด n o r m อ l พออัพเดทข้อมูลมันก็จะขึ้นอมาอ,อ,อ,อืมแต่ว่าอันนี้ก็าต้องขัดในรอบนึง คือว่าถ้าเป็นเป็นใน Word ทั่วไปนักศาหน้าจอมันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ,ะนักศาจะเห็นว่าถ้าเป็นนักศาใช้เวิรทั่วไปที่ไม่ใช่ออนไลน์นะนักศาต้องมาทำตรงเมนู references เนี่ย,ยนะคะแล้วจะมี table of contents ตรงนี้เห็นไหมคะนักศาต้องมีการ add text ตรงเนี้ยก็คือที่อาจารย์บอกเมื่อกี้ที่อาจารย์หานี่แหละก็คือว่านักศาต้องทำ level ให้กับ table of c o n t e n t เห็นหมคะ level หนึ่งก็คือหัวข้อหลัก เลเวลสองก็จะย่อเข้าไปนะก็เหมือนอันนี้หัวข้อหลักก็คือสรุปผลการดำเนินงานหัวข้อเลเวลที่สองก็คือข้อมูลสำหรับผู้ตอบแบบสามชั่วไปกระเบะิดความพึงพอใจเห็นไหมก็คือเลเวลสองถ้านักศึกษามีย่อยลงไปก็เลเวลสามจะทำหมดสามเลเวลนะคะถ้าหากนักศึกษาใช้ Word นักศึกษาต้องใช้เมนูตรงนี้อาจารย์ด้ถามว่านักศึกษาใช้ Word ห,หรือใช้ออนไลน์ส่วนใหญ่ใช้ Word ห,หรือใช้ออนไลน์คะ่ะ ใช้เวอรออนไลน์หรือใช้ Word แบบแบบพ c ทั่วไปมันมีสองกรณีนะพีจะใช้เหมือนอาจารย์นะ,ะใช้ PC เนี่ยอันดับแรกให้นักศึกษามามาร์กตรงนี้ค่ะตรง reference s เนี่ยนะคะมาร์กตำแหน่งว่าอันไหนเป็นหัวข้อหลักหัวข้อรองก่อนโดยการไฮไลท์อาจารย์จะสอนนะคะเช่นสมมคินักศึกษาต้องการตรงนี้หัวข้อหลักก็คือสรุปผลการดําเนินโครงการตรงนี้เป็นหัวข้อหลัก และตรงนี้เป็นหัวข้อรองใช่ไหมคะหัวข้อหลักก็คือไฮไลท์สุดของการดำเนินโครงการไฮไลท์ light, เสร็จปุ๊บแอด t ทบอกเป็นเลเวลที่1นึ่งไฮไลท์แล้วคลิกเป็นเลเวลที่1ค่ะอ่าทันไหมสำหรับคนที่ทำเวิร์นะคะเมื่อกี้อาจารย์ตักสอนทาออนไลน์ไปแล้วถ้าใครใช้มือถือทําอาจจะต้องใช้แบบนั้นแต่ถ้าใครใช้ PC ทําเหมือนอาจารย์ตอนนี้อาจารย์สอนแบบ PC นะคะไปที่ r e f e r e n c e ใช่ไหมคะไฮไลท์ เพื่อกำหนดเลเวลให้กับหัวข้อหลักหัวข้อรองนะคะนักศึกษาไฮไลท์เสร็จนะคะเลือกตรง add text นะคะเลือกเลเวลหต่อมานักศึกษาต้องการหัวข้อรองเป็นข้อมูลทั่วไปผู้ตอบแบบสอบถามให้ไฮไลท์คลิกที่ add text นะคะเลือกคำว่า l ล v e l 2มันก็จะย่อแบบนี้เห็นไหมมันจะย่อแบบนี้ลงไปนะ,ะเป็น l ลเวล2นะคะอ่ะ เสร็จแล้วนักศึกษาลงมาหน้าต่อมานักศึกษาไฮไลท์ผลการประเมินความพึงพอใจของโครงการคลิกแอดเทคเลือกเป็นเลเวลสองค่ะเลือกเป็นเลเวลสองนะคะนะ,ะต่อมาภาคผนวกอันนี้เป็นเลเวลที่หนึ่งถูกไหมคะเลเวลที่หนึ่งให้นักศึกษาไฮไลท์แล้วกดเป็นเลเวลที่หนึ่งค่ะเป็นเลเวลที่หนึ่งตอนนี้เราได้มาร์กตำแหน่งเลเวลที่หนึ่งและเลเวลที่สองเรียบร้อยแล้วคือหัวข้อหลักและหัวข้อรอง นะคะเสร็จแล้วให้นักศึกษามาตรงสารบัญที่เราว่างๆอยู่นั่นแหละนะคะอ่าอาจารย์ทําให้ดูที่ว่างๆตรงนี้นะคะให้นักศึกษาคลิกคําว่า table of contents นะคะนักศึกษาก็เลือกรูปแบบเห็นไหม้าเราทําใน Word ทั่วไปเนี่ยมันจะมีรูปแบบให้เลือกด้วยนะคะอ่าเป็นแบบเป็นเส้นปะนะคะหรือแบบเป็นเนี่ยนะคะมีมีหลายรูปแบบนะคะซึ่งเราเลือกแบบที่หนึ่งนะ,ะเป็นออโตเมติกเนี่ย นักศาก็คลิกเลือกเลยค่ะน้ําก็จะขึ้นไหมเราเนาะอันไหนเราไม่เอาเราก็ลบทิ้งเทมคอนเทนต์อ่ะมันก็จะขึ้นไหมเราเห็นไหมคะเสร็จเรียบร้อยตามรูปแบบเราเสร็จแล้วไฮไลท์ค่ะเปลี่ยนฟอนต์ค่ะเป็นไทยสารบันเพราะว่าเครื่องเรามันมักจะเป็นคอเดียหรือเป็นอะไรที่มันมาร์กตำแหน่งไว้เนาะเป็นสิบหกว้วก็ไม่เอาตัวหนาค่ะเอาตัวธรรมดานะ แล้วก็พิมพ์คำว่าหน้าตรงสุดท้ายพิมพ์คำว่าหน้าลงไปชิดซ้ายไว้ลูกแล้วก็พิมพ์คำว่าหน้าลงไปเลยนะคะอาจารย์ต้องชิดซ้ายแล้วพิมพ์คำว่าหน้าลงไปนะคะนักศึกษาชิดซ้ายแล้วก็พิมพ์คำว่าหน้าเนาะตรงนี้อ่ะนี่ก็คือการทําสารบัญอัตโนมัติถ้ากรณีถ้าเรามีเลขหน้าปรับปรุงเราก็คลิกคําว่าอัปเดตอันนี้คือกรออัปเดตคาว่าอัปเดตแปลว่าอะไรแปลว่าสมมุติว่าเกิดมีการแทรกหน้าขึ้นมา นะคะเดี๋ยวเราอัปเดตได้อะตัวอย่างเช่นสมมติาอาจารย์เนี่ยเกิดมีข้อมูลเพิ่มขึ้นนะ,ะข้อมูลของผู้สอบถามเนี่ยอาจารย์อาจจะขอคอนโทรลเลนเตอร์ให้ดูนะนักศึกษาจะได้เห็นว่าตอนเนี้ผลการพึงพอใจอยู่หน้าที่สามอันนี้มันมีข้อมูลเพิ่มสมมติาอาจารย์ไม่ได้พิมพ์หรอกนะอาจารย์นะไม่ถูด้ว้เฉยนะคะเกิดมันมีการเปลี่ยนหน้าเราก็มาคลิกตรงนี้ค่ะเลื่อกคำว่าอัปเดตตารางนะอัปเดตหน้าหน้าทั้ง เขาจะถามว่าอัปเดตเฉพาะหมายเลขหรืออัปเดตท,ทั้งตารางเลยสมมติเราไม่มีการเปลี่ยนแปลงแล้วเราจะอัปเดตเฉพาะ Number ร์เพเพดนัมเบอร์เฉยแล้วก็โอเคเห็นไหมคะผลการประเมินความพอใจจะเปลี่ยนจากเลข2เป็นเลข3ภาพผนวกเป็นเลข4อันนี้คําว่าอัปเดต t ชเบิเราจะทําหน้าปกนะคือหน้าปกแบบแนีแทรกหน้าปกลงไปเนาะใครใช้ออนไลน์อาจจะต้องสร้างหน้าปกเองนะคะ แต่ถ้าใครใช้ PC ซมันจะมีหน้าปกอัตโนมัติอ่านักดูของอาจารย์เนาะตอนนี้ให้นักศาเนี่ยคอนโทรลเอนเตอร์เนาะเพื่อที่จะเพิ่มหน้าให้คำนำไปอยู่หน้าว่างๆตอนนี้เราจะทำหน้าตรงเนี้ยนะให้มันเป็นหน้าปกนะคะคอนโทรลเอนเตอร์ตรงนี้อ่นักศาเราทำก่อนนะให้มันหน้าปกให้คำนำไปอยู่หน้าที่สองนะคะแล้วก็อันนี้ก็ให้มีหน้าว่างๆเดี๋ยวอาจารย์จะให้แทรกหน้าปกลงไปนะคะถ้าใครไม่มี ฟังก์ชันตัวนักศึกษาก็ออกแบบเองก็ได้แต่ว่าถ้าเรามีนะตรงนี้มันจะมีตรงเมนูคําว่า Insert นักศึกษาเช็นคำว่า Cover Page เห็นไหมั้ย Cover Page ตรงนี้ก็คือเป็นหน้าปกที่มันมีการดีไซน์เห็นไหมคะของ Microsoft มันทํามาไว้ให้แล้วนะคะนักศึกษาสามารถจะเลือกให้อ่าเลือกออกมาแล้วก็มาแก้ไขนิดหน่อยนะคะหรือว่าเราไปดาวน์โหลดเพิ่มก็ได้มอง o v e r page เห็นไหมเนี่ยมันจะมีดาวน์โหลดนะ เราสามารถที่จะดาวน์โหลดเพิ่มขึ้นมาได้นะคะหรือถ้าใครมีความสามารถในการดีไซน์นักศึกษาก็ไปออกแบบเองเนาะนี่เฉพาอาจารย์เนี่ยจะเลือกแบบในใน microsoft ให้มาอาจารย์จะเลือกแบบนี้แล้วกันกิดนะคะเห็นไ,ไหมอาจารย์เพิ่มเพิ่มกิดเข้าไปนะ,ะเดี๋ยวค่อยเลื่อนขึ้นมาก็ได้นะเพราะว่าอันนี้เราแทรกเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะนักศึกษาก็พิมพ์เข้าไปตรงนี้ title นะก็พิมพ์เข้าไปเลยนะคะพิม อ่าไทเทอร์พิมพ์ลงไปเลยนะคะพิมพ์ชื่อลงไปเลยนะคะโครงการอะไรเนี่ยอ่โาโคะโรงการโครงการอะไรทีจีเนียต่อโครงการพลาสติกนะคะอาจารย์ก็ c o p ปปี้โครงการลุนลงเลยเนี่ยการเลิกใช้พลาสติกนะคะ นักศึกษาสามารถเปลี่ยนฟอนต์เหมือนทั่วไปค่ะเป็นเป็นสีขาวเปลี่นเป็นสีอะไรก็แล้วแต่นักศึกษาเลยตรงนี้นักศึกษาก็ใส่สถานที่จัดวันไหนอะไรก็ว่าไปก็จากรีพอร์ตเรานี่แหละนะคะอ,อ,อาจารย์จัดราชพัังเม่ใส่ลงไปตรงนี้นะคะ นักศึกษาเขียนเรื่องอะไรนักศึกษาก็ใส่ลงไปนะคะนักศึกษาสามารถตาราจพัดเอาตาอะไรใส่นะหรือเอามีรูปภาพอะไรนักศึกษาก็แทรกเข้าไปในหขออาจารย์อาจารย์จะแทรกตาราชพัดก็อินเสิร์ตพิเคเจอร์ตาราจะพัด,าาพดมีไหมเนาะ โอเคาจจะไม่สวยเพราะมันมีฟอนต์นะต้องไปลบคลิปไว้นะคะในคลิปโอเคค่ะ okay, ได้แล้วเนาะในจานมีมูฟแบ็กกาวออกเหลือแต่ตารจะพัดเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ลงไปเนาะอันนี้ก็เป็นหน้าปกแบบแบบไอเน,นี้ยที่ดีไซน์เนาะนักศึกษามีอันไหนที่แล้วอันนี้ก็นักศึกษาก็ดึงออกดึงกลับคืนมานะเพราะเราแทรกเรียบร้อยแล้วนะคะก็ดึงกลับคืนมาเพื่อแทรกหน้าปกเนาะอันนี้ก็เป็นหน้าปกของโครงการนะคะถ้าใครไม่แทรกอัตโนมัติ นะ้ำไม่อินเสิร์ตเขาบอกเพจนักศึกษาก็สามารถจะใช้เป็นออก,ออกแบบเองก็ได้นะคะแล้วแต่เลยนะคะเนี่ยนะคะอันนี้ก็มีรูปแบบหลากหลายนักศึกษาจะเลือกไหนก็ได้นอ้องก็ลองใส่ดูนะคะลองใส่ไปอันนี้ในเฮดเดอร์นอกจากเฮดเดอร์มันจะมีลักษณะว่าใส่แต่เลขหน้าเราอาจจะใส่เป็นมุมแบบนี้ด้วยก็ได้เห็นไหมคะ เพื่อความสวยงามเกิดขึ้นเห็นไหมไมีมุมเนาะมีมุมใส่ลงไปเพื่อความสวยงามนะคะก็ได้แต่จริงแล้วตรงเนี้ยมันจะต้องเป็นหน้ากอม่หรอคะเนื่องจากว่าการทำรสาารบันกับคำนำเนี่ยจะลักษณะนิยมเป็นกอไก่กับขอไข่นะคะ แต่พอมาหน้าหน้ากิจกรรมเนี่ยมันจะเริ่มนับตั้งแต่หน้าหนึ่งตรงนี้เป็นต้นไปไปที่ข้างหลังของเอสารบัญเนี่ยแหละนะคะแล้วนักศึกษาก็ไปเลือกที่ตัวเอ่เอเลเยอรค่ะเลเยอรมันจะมีคําว่าเบรดอยู่เห็นไหมเบรดตรงเนี้ยให้นักศึกษาเลือกแบบ next page ก็คือมันจะเบร k next section ก็คือเปลี่ยนเอ่อขึ้น section ใหม่เพื่อจะเอาเป็น format ใหม่เลยนะคะพออาจารย์เลือก next next page ไปปุ๊บเนี่ย นักศึกษาก็มาตรงมันก็จะฟอร์แมตมันก็จะหายไปตรงนี้ใช่ไหมไม่เป็นไรนะนักศึกษาก็มาที่ตัว insert ใหม่นะคะแล้วก็มาเลือกของอ่เอเ insert นะคะแล้วก็มาเลือกตัว page Number นะคะแล้วก็เลือกเป็น Format page Number เลือกเป็นหนึ่งถึงสามหนึ่งสองสามเนี่ยแล้วก็ส t a r t ทที่เลขหนึ่งแล้วก็ตอบโอเคเพราะตรงนี้ตั้งแต่หน้านนี้เป็นต้นไปเนี่ยมันก็จะกลายเป็นเลขหนึ่งสองสามแทนนะคะ หน้าไทยหน้าสาร,รบัญหน้าคำนำก็จะเป็นกอขอนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราไปมาร์กตำแหน่งใหม่เช่นสาร,รบัญเนี่ยอาจารย์ลงมาร์กตัวนะคะเป็นเลเวลที่หนึ่งเหมือนกันเนาะนี่ก็เป็นเลเวลที่หนึ่งนะที่จังก็จะอัปเดตเห็นไหมกขอก็จะมานะกขอก็จะมาเห็นไหมคะมันจะถูกต้องนะคะเป็น ทำนำกอสารบันขอข้อมูลทั่วไปอยู่หน้าหนึ่งแล้วก็ผลการประเมินโครงการอยู่หน้าสองสครงการหายอ่ะโอเคนะก็จะเพิ่มขึ้นมาเห็นไหมคะลักษณะเนี้ยนะคะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วสําหรับการทํารายงานสรุปผลการดําเนินงานนะคะก็คือประกอบไปด้วยหน้าปกมีคัพเวอร์เพจนะคะมีคำำํานํามีแทรกเลขหน้ากอขอนะคะมีสารบัญอัตโนมัตินะ,ะมีเบรกเบรกเน็กเพจท,ที่อาจารย์บอกมันต้องขึ้นขึ้นฟังก์ชันใหม่เพื่อที่จะให้มันขึ้นเป็นเลขหนึ่งเนาะ,ะอันนี้กข ổ, อขอน,นี้เป็นเลขหนึ่งนะคะแล้วก็มี หัวข้อหลักก็คือสรุปของกำนังงานแล้วก็มีโครการย่อยก็คือหัวข้อย่อยคือข้อมูลทั่วไปของผู้เข้าอบรมผลการประเมินโครงการนะของอาจารย์ไม่มีไอหายไปไอภาพข,ขนวนวใช่ไหมคนะภาพขนวกเนาะมันะก็จะมีภาพขนวอนอันหะนึ่งนักศึกษาก็ทําไปทั้งหมดเนี้ยนะคนะก็คือนะ่าจะอาจารย์เพิ่มอาจารย์อันหะนึ่งนะนี่ก็จะเป็น ไปที่ insert แล้วนักศึก reference น้องเราไปเพิ่มเป็น level ที่หนึ่งนะคะก็จะอยู่ในหน้าหลักอ,อยู่ในหัวข้อหลักแล้วนี่ก็มาอัปเดตทั้งตารางถ้ามีการเปลีป่ยนแปลงข้อมูลให้ทั้งตารางเห็นไนหะมคบก็จะอัปเดตเสร็จเรียบร้อยสารบัญก็จะอัปเดตเรียบร้อยแล้วนะนี่คือการทําสารบัญอัตโนมัติมันอาจจะเหมือนกับนักศึกษาเอ้ยทำไมไม่พีมาเองก็คือถ้าสมมติวนี้เอกสารเรามาันเยอะ อย่างเช่นเป็นร้อยสองร้อยหน้าเราเราทำไม่ไหวเราต้องมานั่งพิมพ์ทีละหน้าแต่เราแค่ไปมาร์กตำแหน่งเพื่อให้มันเป็นหัวข้อหลังก็รองเนี่ยแล้วเวลาหน้ามันไหลเห็นไหมอัปเดทปุ๊บมันก็จะอัปเดตแต่โนมารเพราะ,ะนั้นเราเรียนไอทีเราต้องใช้เป็นประโยชน์ถ้านักศึษามีหน้าอยู่5หน้าโอเคนักษาพิมพ์เองได้นะคะแต่ที่เราสอนก็คือว่าสําหรับกรณีที่เราไปทํางานจริงๆอย่างเช่นเธอเป็นนักกฎหมายที่ศาเนี่ยโอ้โหเอกสารสมมวญน่มันเป็นร้อยเป็นพันหน้าเนี่ยเรามาทําหัวข้อดะชนีหาไม่ทันละ เราก็ใช้วิธีการไฮไลท์เอานะคะไฮไลท์เพื่อกำหนดหัวข้อหลักข้อรองแล้วเวลาหน้ามันเปลี่ยนเนี่ยเราแค่มาอัปเดตตรงนี้เห็นไหมอัปเดตเทเบิลมันก็จะเปลี่ยนอัตโนมัติอันนี้ก็ช่วยได้ในเรื่องของเวลาทําเอกสารนะคะแทรกหน้าปกแทรกเ,เลขหน้าเบรกเพจเนาะทำส,สารบัญอัตโนมัตินะคะที่เราสอนวันนี้นะก็จะสรุปเป็นรายงานที่สมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะคะ